สวัสดีครับเพื่อนๆ การเดินทางคือกำไรของชีวิตครับ วันนี้ผมก็จะเดินทางไปจังหวัดเชียงรายอีกแล้วนะครับ เชียงรายนี่ก็ไปบ่อยมาก ไปเกือบจะทุกปีแหละครับ เดี๋ยวนี้การเดินทางไปก็สะดวกสบายนะครับ เราสามารถที่จะเช็คอินสายการบินไว้ก่อน เมื่อไปถึงสนามบินแล้วก็สามารถที่จะยืนยันแล้วก็ออกตั๋วได้ด้วยตนเองครับ อย่างนี้แหละครับเขาก็จะมี เครื่องสำหรับออกตั๋วนะครับ ถ้าไม่เข้าใจหรือว่าไม่สามารถทำได้นะครับ ก็จะมีพนักงานคอยมาช่วยเหลือนะครับ น้องๆเขาก็ช่วยเหลือด้วยความเต็มใจละครับ นี่แหละครับ เราก็ลองทำกันเองตามขั้นตอนที่ตู้เนี้ยแนะนำนะครับ อย่างเช่นสแกน QR code นะฮะ หรือ การที่เราจะต้อง ใช้บัตรประชาชนนะครับ เสียบเพื่อยืนยันตัวตนนะครับ จากนั้นเราก็จะต้องถ่ายรูปครับ การถ่ายรูปนั้นเร็วมากแป๊บเดียวนะครับ ยังไม่ทันกระพริบตาเลยนะครับ ขั้นตอนทั้งหมดก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับ หลังจากที่ผมจัดการเกี่ยวกับเรื่องของตั๋วเครื่องบินเสร็จแล้วก็ ขึ้นไปรอที่สนามบินแล้วครับ เข้าไปข้างในเราก็ไปช้อปปิ้งกันก่อนนิดหน่อยนะครับ ไม่นานเราก็มาถึงที่สนามบินเชียงรายแล้วครับ อากาศในวันนี้เย็นสบายนะครับ เพราะว่าผมไปในช่วงต้นปีนะครับ อากาศกำลังสบายทีเดียวนะครับ ที่สนามบินก็มีเด็กๆน้องๆหลานๆอนุบาลนะครับ มาคอยต้อนรับแบบนี้ครับ หลังจากนั้นเราก็เช่ารถเดินทางไปที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายนะครับ ไปที่พระธาตุดอยวาวนี่แหละครับ สัญลักษณ์ของพระธาตุก็คือแมลงป่องซึ่งก็คือวาวนั่นเองนะครับ วัดนี้จะทาด้วยสีม่วงทั้งวัดเลยครับ ขึ้นไปบนดอยแล้วเนี่ยนะครับ ก็จะมองเห็นทิวทัศน์ด้านล่างนั้นก็เป็นประเทศเพื่อนบ้านนะครับ สามารถที่จะมองออกไปไกลๆเห็นเพื่อนบ้านของเรานะครับ ได้อย่าง สุดลูกหูลูกตาเลยครับ วันนี้ค่อนข้างจะขลุกขลักนิดนึงเนื่องจากว่ามีคณะนักท่องเที่ยวนะฮะมาเที่ยวที่พระธาตุดอยวาวเนี่ยจำนวนมากนะครับ ก็เลยต้องวนหาที่จอดรถ อยู่สักพักใหญ่ๆแล้วครับ ไม่นานเราก็หาได้นะครับ แล้วก็ขึ้นไปไหว้ องค์พระธาตุนะครับ จากนั้นก็จะเดินทางต่อละครับ ไปที่อำเภอเชียงแสน จังหวัดเชียงรายเหมือนกันนะครับ การเดินทางที่ไปเชียงแสนนั้นพวกเราเลือกเส้นทางที่จะ ผ่านสามเหลี่ยมทองคำนะครับ แล้วก็วิ่งเลียบแม่น้ำโขงนะฮะไปยังจังหวัด ไปยังอำเภอเชียงแสนครับ เส้นทางที่เดินทางไป อำเภอเชียงแสนก็สะดวกสบายนะครับถนนหนทางก็ ดีๆนะครับทิวทัศน์สวยงามอากาศก็เย็นสบายแบบนี้ละครับ มีต้นหมากรากไม้ เขียวชอุ่มนะน่าอยู่มากนะครับ เดี๋ยวพอเราไปถึงบริเวณที่เลียบแม่น้ำโขงนะเราก็จะเห็นเพื่อนบ้านอีกประเทศหนึ่งนะก็คือประเทศลาวนะครับ ซึ่งก็มีนักลงทุนชาวต่างชาตินะครับชาวจีนเนี่ยมาลงทุนที่นี่ค่อนข้างเยอะนะครับ เชียงแสนนี่ก็เป็นเมืองโบราณมาตั้งแต่ ราชวงศ์มังราย แล้วนะครับก่อนที่ พระเจ้ามังรายนั้นจะทรงย้ายราชธานี มาอยู่ที่เชียงใหม่นะครับ เพราะฉะนั้นเชียงแสนก็เลยมีโบราณสถานมีเรื่องราวเก่าแก่ มากมายนะครับให้เราได้ไปชมนะครับผมมาเชียงรายทุกครั้งก็จะต้องมา เที่ยวที่อำเภอเชียงแสนนะครับ ขาดไม่ได้เลยครั้งนี้ก็น่าจะประมาณครั้งที่6หรือครั้งที่7แล้วนะครับที่มาที่เชียงแสนนะครับ และทุกครั้งที่มาก็จะต้องไปกราบสักการะเจดีย์วัดป่าสักครับ นี่แหละครับเพื่อนๆที่มองเห็นอยู่ไกลๆนู้นนะครับ เป็นแม่น้ำโขงครับแล้วก็ เป็นฝั่งของลาวนะครับเมื่อเรามาถึงที่อำเภอเชียงแสนเราก็เช็คอินครับ หลังจากนั้นก็ขับรถออกไปหาอะไรรับประทานกันตอนค่ำๆนะครับชมทิวทัศน์เมืองเชียงแสนตอนพระอาทิตย์กำลังจะตกดินนะครับ อยากทานปลาแม่น้ำโขงครับเดี๋ยวคงจะต้องไปหาที่จอดรถ แล้วก็เดี๋ยวคงจะหาร้านที่ น่านั่งเย็นๆสบายๆนะครับรับประทานปลาแม่น้ำโขงกันนะครับจากนั้นก็ จะได้พักผ่อนหย่อนใจแล้วครับ อรุณสวัสดิ์เช้าวันที่2ครับ ผมยังอยู่ที่อำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายนะครับ เช้าวันนี้อากาศเย็นสบาย หยิบเสื้อกันหนาวตัวบางๆมาใส่นะครับ ก็เดินได้ สบายๆเลยนะครับไม่หนาวเกินไปไม่ร้อนเกินไปครับ เป็นเมืองที่อากาศดีมากๆเรามาหาที่จอดรถกันบริเวณใกล้ๆกับวัดละครับเพื่อที่จะไปเดินตลาดเช้ากัน เช้านี้ยังไม่รู้เลยว่าจะรับประทานอะไรนะครับเพราะว่าที่โรงแรมที่เราไปพักนั้นไม่มีอาหารเช้าครับ แต่ก็ตั้งใจว่าจะมาเดินสำรวจวัดแล้วก็ตลาดนะครับ เมื่อได้ที่จอดรถแล้วนะครับ เราก็เดินออกมา ทางตลาดนะครับ แต่ว่าก็ผ่านวัดร้างแห่งหนึ่ง ซึ่งวัดนี้เราก็มาเที่ยวกันแล้วนะครับ หลายครั้ง ผมมาที่วัดนี้ประมาณ 3 ครั้งแล้วครับ ชื่อว่าวัดเชตวันกาเผือกเชียงแสนนะครับ ซึ่งก็สร้างตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2179 แล้วนะครับ เจดีย์ก็เป็นลักษณะเจดีย์ทรงกลม ล้านนานะครับ หลังจากนั้นก็ข้ามถนนไปเลยครับ นี่แหละครับเป็นตลาดเช้าของเมืองเชียงแสน ก็มีพืชพันธุ์ธัญญาหารต่างๆ มาขายในตลาดนะครับ อย่างเช่นน้ำเต้า แล้วก็ผักต่างๆนะครับ ส่วนตัวผมเองนั้นมีความรู้เรื่อง ผักพืชต่างๆเนี่ยค่อนข้างน้อยนะครับ แต่ว่าก็ชื่นชมนะครับ ดูแล้วก็มีหลายอย่างที่น่าทานนะ บางอย่างเราก็ไม่เคยทานนะครับ ทีนี้ สายแล้วผมก็เริ่มจะหิวแล้วล่ะครับ ระหว่างที่ชมตลาดไปก็ใส่สายตามองหาร้านอาหารที่จะทานนะครับ เอ๊ะร้านนี้ ซาลาเปาขนมจีบเลยไปหน่อยครับ มาพบร้านของคุณพี่คนนี้นะครับ น่าจะเป็นร้านที่ มีชื่อเสียงพอสมควรนะครับ มีคนมารอต่อคิวนั่งรับประทานไข่ลวกปาท่องโก๋กันแต่เช้าเลยนะครับ ผมก็สั่งกาแฟไข่ลวก นะ1ชุด พอรองท้องนะครับ หลังจากนั้นก็เดินสำรวจต่อครับ ชาวบ้านเล่าให้ฟังว่าด้านหลังตลาดนั้นมีเจดีย์ครับ เราก็สนใจนะครับ ซื้อข้าวซื้อของที่จะรับประทานซื้อพวงมาลัยจะไปไหว้พระ แล้วก็เดินไปด้านหลังตลาดครับ เพื่อที่จะไป สืบหาเจดีย์กันนะครับ ว่าอยู่ตรงไหนกันนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆตามไปด้วยกันนะครับ ผมทราบมาว่าเจดีย์ที่อยู่ด้านหลังตลาดนั้นมีอยู่หลายองค์นะครับ ตลาดนี้ชื่อว่าตลาดสินสมบูรณ์ ซึ่งก็ตั้งอยู่ตรงกันข้ามกับโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 15 นะครับ ผมเดินไปบริเวณด้านหลังตลาดนะครับ ก็พบเจดีย์ร้างจริงๆครับ วัดแรกที่ไปเจอก็เป็นวัดพระเจ้าทองน้อยครับ วัดนี้นะครับ เจดีย์ก็ร้างจนกระทั่งไม่เหลือให้เห็นแล้วนะครับ เหลือแต่ฐานครับ เดินเลยไปอีกนิดนึงนะครับ พบเจดีย์รูปทรงสวยงามนะ เป็นทรงระฆังนะครับ ชื่อว่าวัดปราสาทคุ้ม เราก็ต้องแวะไปชื่นชมนมัสการสักการะ พระเจดีย์องค์นี้สักหน่อยละครับ เจดีย์องค์นี้มีขนาดไม่ใหญ่ไม่เล็กนะครับ ขนาดย่อมๆพอสมควร แล้วก็ตั้งอยู่ที่หลังตลาดเลย น้อยคนที่จะเดินเลยเข้ามาดูนะครับ ถ้าท่านใดมีโอกาสมาที่จังหวัด เชียงรายนะครับ มาที่อำเภอเชียงแสนนะครับ ก็เชิญแวะมาที่ตลาดสินสมบูรณ์นะครับ เดินมาด้านหลังตลาดก็จะ ได้มานมัสการ กราบสักการะ เจดีย์องค์นี้แหละครับ ชื่อว่าเจดีย์วัดปราสาทคุ้มนะครับ ซึ่งก็เป็นเจดีย์ทรงระฆัง มีบัลลังก์อยู่เหนือองค์เจดีย์ด้วยนะครับ ใกล้เวลาที่เราจะต้องไปทำธุระต่อแล้วล่ะครับ ผมเดินจากวัดปราสาทคุ้มเพื่อที่จะไป ที่ที่จอดรถนะครับ ก็ผ่านอีกวัดหนึ่งละครับ ชื่อว่าวัดพระยืน วัดพระยืนนี้มา ครั้งที่ 3 แล้วนะครับ เป็นเจดีย์ที่สวยงามนะฮะ ตั้งอยู่ใกล้ๆกับสถานีตำรวจ เราก็เข้าไปสำรวจอีกครั้งหนึ่ง จากนั้นก็เดินข้ามถนนครับไปที่จอดรถ ผมจอดรถไว้ใกล้ๆกับวัดพระเจ้าทองล้านนะครับ เดินเข้าไปก็มีคุณพี่ท่านหนึ่งนะครับ มาถ่ายรูปแล้วก็ ชวนคุยนะครับ แล้วก็บอกว่าให้เดินไปด้านหลัง พระวิหารสินะครับ มีเจดีย์องค์หนึ่งสวยทีเดียวนะครับ เป็นเจดีย์ที่เอียงแล้วนะครับ นี่แหละครับ เช้าวันแรกที่เชียงแสน เช้านี้ได้กราบสักการะพระเจดีย์ถึง 5 องค์แล้วนะครับ เดี๋ยวคงจะไปหาอะไรรับประทานกันก่อน แล้วก็จะไป ไหว้พระ แล้วก็ไปเที่ยวเจดีย์ต่างๆ ในช่วงวันนี้ด้วยนะครับ ขอเชิญเพื่อนๆติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ